สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่อง จ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้นะจ๋ามีแนวทางมาฝากถ้าใครนะคะ ที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยเนาะวันนี้นะคะ หลายท่านถามมาว่าของ แอดวิมลพวงน้อยมายังนะคะ กับถนนสายบางนาตราดเนาะทั้ง2ชุดนี้นะคะทั้ง2ชุดเนี้ย มันจะเป็นแนวทางที่ค่อนข้างนะหลายท่านติดตาม ถึงแม้บางงวดจะเข้าบางงวดก็จะไม่เข้าอย่างเงี้ยก็เก็บไว้เป็นแนวทางเอาไว้ก่อนนะคะเผื่อเผลอๆเข้านะเพราะว่าอาจจะไม่เข้าทุกงวดแต่แนวทางที่ให้มามันจะมีตัวชนนะคะ ดังนั้นวันนี้จ๋าจะจับตัวชนให้นะคะว่าจะเน้นตัวไหน ซึ่งถ้าใครนะคะชอบก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคกันดูนะคะสำหรับแนวทางในวันนี้ ก็มีค่อนข้างนะคะค่อนข้างที่จะเยอะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยววันนี้จ๋าแจ้งเพื่อนๆเอาไว้ก่อนเนาะคือว่า ช่องของจ๋านะคะ ช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยมีช่องเดียวนะคะจ๋าไม่ได้ฝากช่องให้ใครด้วยนะคะ ดังนั้นนะที่จ๋าเคยฝากช่องให้กับ ช่องอื่นๆนะคะ เพื่อนๆนะคะก็ยกเลิกได้นะคะ ยกเลิกได้เข้าไปเลิกติดตามได้เลยนะคะ เพราะว่า จ๋า มีอยู่แค่ช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดแค่ช่องเดียวนะคะ ใครที่เป็น FC ของจ๋าจะเคยเห็นจ๋าฝากช่องนะคะ ช่องอื่นด้วยดังนั้นนะคะ ช่องของจ๋ามีอยู่แค่ช่องเดียวเนาะดังนั้นนะคะ ถ้าใครไม่ใช่FC ของจ๋าจริง ๆนะคะ หรือใครที่เป็น FC ของจ๋าจริง ๆ แบบรักจ๋าจริงๆอ่ะนะคะ ก็ติดตามช่องของจ๋าช่องเดียวได้เลยนะคะ ช่องอื่นไม่มีนะคะ ที่เคยฝากก็ขอยกเลิกนะคะ ยกเลิก ช่องอื่นๆด้วยนะคะอ่ะมาดูนะคะวันนี้จะมีแนวทางชุดไหนบ้าง เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูตัวอย่างนะคะ แล้วคราวนี้ เดี๋ยวจ๋าจะมาสรุปตอนท้ายเนาะว่ามันมี ตัวไหนที่ลองจับชนจับวิ่งนะคะ แล้วก็จับแบบตัวเลขที่ ให้แล้วมันเน้นได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางข้อมูลนะคะ ทั้งหมดกันก่อนเนาะ สำหรับแนวทางนะคะ ชุดแรกของแอดสมหมายสอพิมพะนะงวดนี้จะเน้น 14 15 16 กัน 24 25 26 นะคะ ถ้าจัดหนักให้จัด 15 นะ 914 715 316 วิ่งรูด 1 กับ 2 นะคะ ใครที่เป็น FC ของแอดสมหมายนะคะ ก็ลองลุ้นดูเลย ถ้าเอาไปปลดหนี้งวดนี้นะคะ ถ้าใครอยากปลดหนี้ลองเอาไปลุ้นกันดูนะคะเผื่อเข้านะ 064 อย่าลืมตัด 2 ตัวนะคะ 0664 แล้วก็ 04 ต่อมานะคะสำหรับ คนบ้าหวยนะหวยทำมือนะคะงวดที่แล้วเข้า 35 งวดนี้ให้มา 75 นะคะ 73 71 แล้วก็ 51 แต่เน้นที่ 51 นะคะ อันนี้คือ ตัวเน้นนะ สำหรับชุดนี้นะคะอาจารย์กบนะคะให้มานะคะตัวเน้นจะเน้นที่59 39 79อันนี้ชุด2ตัวนะถ้าชุด3ตัวเพื่อนๆชอบก็จัดได้เลยนะคะชอบชุดไหนก็จัดเน้นๆไปได้นะคะแต่ว่าถ้าเน้นก็9 5 9นะคะ เลขนี้นะคะบนล่างสรุปเลยบนจับ149 249 2ตัว49นะล่างจับที่51กับ59สำหรับไทยแมวๆนะคะงวดนี้วิ่งรูด6นะคะก็6มานะคะ61 62 63 95แล้วก็06เนาะเผื่อว่า9กับ6ตัวเดียวกันก็กลับกันด้วยแล้วกันนะ สำหรับนะคะ ชุดนี้ เน้นมากที่สุดใน3โลกเนาะถ้าเป็นบนนะคะจะเน้นที่69ถ้าเป็นล่างจะเน้นที่29ให้จัดหนักที่09กับ59 3ตัว059กับ769ถ้าล่างนะคะจะให้เน้นที่29จัดได้เลยนะอาจารย์บอกแก้วนะคะ บนนะคะบนโต๊ดงวดนี้205 2ตัว05 96แล้วก็29ล่างเหมือนกันนะคะถ้าใครชอบเนาะจ๋าชอบ29มากนะคะ ตอนนี้นะคะงวดที่แล้วให้มา409 2ตัวนะคะจะเน้น0กับ09งวดนี้นะคะ042นะเน้นที่4นะคะ42กับ69อันนี้ชุดเก่าชุดใหม่เปรียบเทียบให้ดูเลย ต่อมานะคะจะเป็นของเหนือเมฆนะเหนือเมฆจะมีเหนือเมฆแล้วก็เหนือเมฆนีออน เหนือเมฆนีออนจะให้16ส่วนเหนือเมฆนะคะจะให้70กับ67อันนี้นะคะไม่ลองก็ไม่รู้นะ16 70แล้วก็67แต่ว่า ถ้าของเหนือเมฆจะเด่นที่70นะคะ สำหรับชุดนี้นะคะเหรียญคุดเนาะบนล่างนะคะ5 6 4 2 4 6นะ9 4 1ถ้าบนล่าง2ตัวนะ4 6 5 9 5 6แล้วก็25นะคะบน3ชุดล่างนะคะ4ชุดทั้ง2ตัว3ตัวเลย เลขนี้นะคะทดลองนะคะ งวดที่1ตุลารางวัลที่1นะคะ531 2ตัว47นะคะส่วนคนสุราษฎร์ใครที่เป็น FC อยู่ก็เอาไปลุ้นกันได้นะคะสำหรับหวยคนสุราษฎร์ค่อนข้างนะคะที่จะเข้าบ่อยด้วย ต่อมา เลขนี้นะคะ ขอให้มานะคะคือใครก็อยากให้มานะคะ471 416แล้วก็046เนาะล่าง56 16 17แล้วก็27อันเนี้ยนะใครชอบก็จัดดูนะคะถ้า046ก็น่าลุ้นเช่นกัน ของชายนิรนามนะคะเด่น9ชอบมาก9ถ้าเน้นเลยจะเน้นที่29แล้วก็ธรรมดานะ39 69นะเอา9มาก่อนเน้นที่9ไว้ก่อน ต่อมานะคะสำหรับ ของแอดหนุ่มนะคะซึ่งหลายท่านถามขอชุด2ตัวก็จัดให้นะคะเพจเลขประมูลกองฉลาก ชุด2ตัว32 97 57แล้วก็50 4ชุดเช่นเดิมงวดที่แล้วเข้า35นะ งวดนี้จะมาไหมก็ลองลุ้นดูลองจัดดูแล้วกัน ของ อาจารย์เทพพิทักษ์โชคนะคะหวยออกวันศุกร์รัฐบาลงวดนี้ชุด3ตัว4ชุดนะ473 294 913แล้วก็523ลองลุ้นนะคะชุดนี้คือถ้าลองจัดก็ลองลุ้นนะคะ ต่อมาระวังธูปแตกนะของแอดสุริยานะคะเลขธูปนะคะ4ขออภัยค่ะ849กับ349ให้ระวังไว้นะคะหรือว่าถ้าตรงใจนะคะก็เอาไว้ลุ้นเลย เลขลับในวังหลวงวันนี้แอดกรนะคะจัดให้24กับ91อันนี้2ชุดเองนะคะ2ชุดถ้าใครเป็น FC ติดตามอยู่ก็เอาไปลุ้นกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะที่จ๋าจะสรุปแล้วก็ชุดที่เหลือกันเนาะ หลังจากที่ดูข้อมูลทั้งหมดไปแล้วนะคะมาดูกันนะคะว่าวันนี้มีแนวทางของที่จ๋ายังไม่ได้ลงให้ดูนะคะนั่นก็คือของแอดวิมลพวงน้อยของอาจารย์ภูมิแล้วก็ ถนนสายบางนาตราดเนาะทั้ง3ชุดนี้นะคะเดี๋ยวมาดูของอาจารย์ภูมินะคะซึ่งนะคะแอดภูมิอาจารย์ภูมินะคะวันนี้จะวิ่งรูดที่4นะชุด3ตัวจะเป็น049นะล่างนะคะจะรูดที่9วิ่ง9เนาะชุด2ตัวจะเป็น92อันนี้นะคะของอาจารย์ภูมิซึ่ง ชุดเต็มทั้งหมดอะเยอะนะ เพื่อนๆดูชุดเต็มนะคะชุดเต็มเยอะแล้วคราวนี้ อันนี้จะเป็นชุดที่ตัดออกมาให้เหลือตัวเน้นแล้วก็ ชุดเดียวนะคะ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆเอาไว้นะคะอันนี้ของอาจารย์ภูมินะ ต่อมา จะเป็นชุดของแอดวิมลพวงน้อยแอดวิมลพวงน้อยนะคะบนนะคะอันนี้เป็นชุดบนนะให้มา5 6 4 5 6 4นะคะส่วนชุด2ตัวจะเป็น64กับ46ใช่ไหม64อ่ะจะเป็นตัวเน้นจะเป็นเลขเดียวกันนะคะแต่ถ้าเน้นเป็นตรงๆอ่ะจะเป็น64ใช่ไหมล่างนะคะล่างจะเน้นที่57อันนี้ของแอดวิมลพวงน้อยนะคะ ซึ่งค่าของแอดวิมลพวงน้อยนะคะกับถนนสายบางนาตราดส่วนมากจะมาคู่กันนะคะจะตีคู่กันมาแล้วคราวนี้พอตีคู่กันมาแล้วอ่ะ ตัวเลขอ่ะบางงวดอ่ะจะ ตรงกันบางงวดก็จะไม่ตรงกันนะคะอ่ะมาดูนะคะตีคู่กันมานะคะ อันนี้นะคะตัวเลขไม่เหมือนกันเลยแล้วคราวนี้ถนนสายบางนาตราดงวดนี้นะคะตัวเน้นนะคะเขาจะเน้นที่630อันนี้ตัวเน้นนะคะ910กับ612นะคะอันนี้ของ ถนนสายบางนาตราดแต่ตัวเน้นจะเน้นตัวนี้นะคะแล้วชุด2ตัวนะจะมี92 21แล้วก็28นะตัวเน้นจะเน้นที่29นะคะอันนี้คือถนนสายบางนาตราด คราวนี้นะคะเพื่อนๆถามมาว่าจ๋าสรุปไหมจ๋าสรุปให้นะคะถ้าใครชอบเหมือนจ๋าก็จัดนะคะแต่ลอตเตอรี่เมื่อวานนี้เข้ามานะแต่เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะจ๋าจะให้ดูซื้อได้ใบเดียวเพราะว่าเลขที่จ๋าจะซื้อ ไม่มีเลยนะคะ <laughs> มันก็เลย ไม่ได้เลยเนาะ อันนี้นะคะจะเน้นที่สุดจะเน้นอยู่ที่92 94แล้วก็64นะคะอันนี้จะเป็นตัวเน้นใช่ไหม ติดไว้นะคะกันไว้ก็จะเป็น16กับ67ถ้าชอบมากๆนะตัวจ๋านะจะชอบที่92ถ้าเพื่อนๆชอบตามก็จัดได้เลยนะคะหรือว่าเพื่อนๆอาจจะ ไปเอาตัวที่ชอบนะคะหรือว่าตัวที่แบบเน้นมาใส่อีก1ตัวก็ได้จะเป็นชุด3ตัวก็ได้นะแต่ที่ชอบจริงๆอ่ะจะชอบ92แต่หาซื้อล็อตได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องไปหาซื้อกันดูนะ สุดท้ายนี้นะจ๋าก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนเลยที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ที่อยู่ในไทยนะก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็ยังรักจ๋าเรื่อยมาเลยนะคะยอดคนติดตามก็ภูมิใจมากนะคะก็อย่าลืมนะคะช่องของจ๋ามีช่องเดียวเนาะช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ที่จ๋าเคยฝากช่องนะคะช่องอื่นๆไว้จ๋าขอยกเลิกนะคะถ้าใครนะที่เข้าไปติดตามหรือว่าเป็น FC ของจ๋าก็เข้าไปกดยกเลิกได้เลยนะคะแต่ว่าอย่ากดยกเลิกช่องจ๋านะคะยังคงติดตามจ๋าเรื่อยมาเนาะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ